สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ครับเป็นเรื่องของการใช้ AI สร้างภาพตัวละครจากใบหน้าของคุณด้วย Piclumen นะครับ หลักการง่ายๆ คือคุณอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปบน AI ที่มีชื่อว่า Piclumen จากนั้นครับก็ใส่ prompt ที่คุณต้องการเข้าไป และก็สั่ง generate หลักการง่ายๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนกันได้เลย ภาพต่างๆ เหล่านี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้าง คุณคงเคยเห็นคลิปวิดีโอตาม YouTube ใช่ไหมครับ ที่เขาทำเป็นนิทาน ที่เขาทำเป็นนิยาย ที่เขาทำเป็นละครต่างๆ ที่ใช้ภาพที่ generate จาก AI ที่มีรูปร่างหน้าตาของอ่าตัวแสดงที่เป็นตัวเอกที่หน้าเหมือนเหมือนกันแต่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยนสถานที่เทคนิคตรงนี้นะครับ สามารถนำไปใช้ได้ แล้วก็ไปทำคลิปในลักษณะแบบนั้นได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับ คุณก็ควรจะต้องสมัครใช้งาน อ่า Piclumen นะครับ เพื่อให้ได้ความสามารถสูงสุดของ AI ตัวนี้ต้องบอกว่าราคาของ Piclumen นั้นค่อนข้าง ค่อนข้างมีราคาที่ไม่สูงต้องพูดแบบนี้นะครับ แล้วก็เราเอื้อมถึงนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า Piclumen มีความสามารถมากจริงๆ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ โปรยมาต้องเยอะแล้ว ไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไง เริ่มต้นครับ คุณก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ Piclumen แบบนี้เลยครับ เอา ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ไปใส่ในช่อง address ทางด้านบนครับ คุณก็จะพบกับหน้าจอแบบนี้ วันนี้ผมสอนโดยการใช้แพลนฟรีนะครับ อ่ะ เอานิ้ว เอาโทษที คลิก <laughs> คลิกไปที่ปุ่ม Launch App นะครับ คือปกติแล้วผมจะสอนสลับไปมาระหว่างสมาร์ทโฟนกับคอมก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าหากว่ามีการพูดผิดนะครับ เดี๋ยวคลิก เดี๋ยวคลิกบ้าง เดี๋ยวเอานิ้วไปกดบ้างอะไรแบบนี้ ขออภัยไว้ด้วยจริงๆ อ่ะ เริ่มต้นอย่างไร ผมแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ เริ่มต้นน่ะ คุณผู้ชมต้องถ่าย ถ่ายภาพตัวเองก่อน เป็นหน้าตรงหรือว่าทางด้านข้างก็แล้วแต่ว่าคุณต้องการ character แบบไหนนะครับ จากนั้นคุณมาที่ปุ่มตรงนี้ครับ เขาชื่อว่า image reference อ่า เราคลิกเมาส์ไปที่ปุ่มตรงนี้คุณสังเกตนะ จะมีช่องสำหรับ choose a file or drop it here ตรงนี้ครับ อ่า คลิกไปได้เลยครับ จากนั้นเราไปตามหารูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้ รูปภาพเนี่ยก็เน้นย้ำว่าถ่ายเป็นหน้าตรงถ่ายให้ชัดๆนะครับ แล้วก็น่าจะมีขนาดที่ต่ำกว่า สองพัน คูณ สองพัน พิกเซลนะครับ ส่วนขนาดที่เป็น อ่า เมกะไบต์นั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ ขอแค่ว่าขนาดมันต่ำกว่า สองพัน คูณ สองพัน มิฉะนั้นเดี๋ยวอัปโหลดไม่ขึ้นนะครับ คือถ่ายรูป ถ่ายรูปภาพมา คุณก็ crop ให้เรียบร้อยก่อน อ่ะ คลิกเข้าไปครับ ตอนนี้เราได้ภาพต้นแบบ อัปโหลดขึ้นไปบน Piclumen เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานทำยังไง ก็ลากรูปภาพของเราเนี่ยไปวางช่องทางด้านบน ทางด้านล่างจะมีคำว่า strength แบบนี้ครับ เลื่อนไปทางซ้ายคือภาพไม่เกี่ยวกับหน้าเราสักเท่าไหร่ เลื่อนไปทางขวาให้สุดครับ เกี่ยวกับหน้าเราประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ จากนั้นครับคุณเอา prompt มา คุณเตรียม prompt ไว้แล้ว ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ อ่ะ ผมเอา prompt มา เอา prompt ที่มีชื่อว่า White Ninja ไป ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็มาปรับตั้งค่าตัวไหนที่เราปรับตั้งได้บ้าง ก็คือในส่วนของ Model Select นะครับ เลือกเป็นอ่า Piclumen Art Version ที่ หนึ่ง แล้วก็ปรับ Dimension ครับ ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณต้องการภาพแนวไหน ก็คือแนวตั้งแนวนอน กว้างสูงมีอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ จะ generate ทีละกี่ใบผมทีละใบ อ่ะ เอานิ้วเอาโทษที คลิกเมาส์ที่ปุ่มจรวด รอสักครู่หนึ่ง ใน หนึ่ง วันคุณสามารถใช้ Piclumen ได้ฟรีนะครับจำนวน สิบ ครั้งนะครับ สิบ ครั้ง และถ้าหมด สิบ ครั้งแล้วยังใช้ต่อได้ไหมคำตอบคือใช้ได้ แต่จะ generate ช้า เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง วันคุณใช้ไปได้เรื่อยๆเลย แต่คุณต้องรอนิดนึง ไม่นานครับ ประมาณนาที สอง นาที ผมทดลองแล้ว รู้สึกประทับใจดีนะครับ อ่ะ ก็ได้รูปภาพนินจามาแล้ว จะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ไม่รู้แหละ แต่ว่าเนี่ยคือลักษณะรูปภาพที่ได้ ทีนี้ถ้าจะกลับไปทำต่อละครับ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ลากรูปของเราขึ้นไป แล้วก็ไปเอา prompt มานะครับ ลองเปลี่ยนดูเป็นซามูไรดูบ้างดูว่าเป็นยังไงครับ ก็อ่าเอา prompt ไปวาง แล้วก็ปรับในส่วนของ Character left เหมือนเดิมครับ ให้ไปทางขวาสุดๆนะอ่าค่าเดิมๆเขาน่าจะจำมาเรียบร้อยแล้วอ่าคลิกเมาส์ที่ปุ่มจรวดครับ เพื่อให้เขา generate รูปภาพต่อ ตอนนี้รอสักครู่หนึ่งนินจาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าถ้าเป็นซามูไรเป็นแบบไหนนะ เออ ก็เป็นแบบนี้เท่ดีนะครับ เป็นรูปเท่ๆแบบนี้เลย สามารถคลิกเมาส์เพื่อขยายได้ อาจจะดูคอสั้นกือๆไปหน่อยนะครับ ก็ generate ใหม่ไม่ได้มีปัญหานะครับ คุณอาจจะใช้ prompt เดิมก็ได้ คือเวลาเขาจัดแต่งทรงผมต่างๆ คุณดูดีๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายรูปไปแบบคุณไม่ได้หวีผมอะ่ะภาพที่ generate ออกมาเขาก็ไม่หวีผมด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออิง character มาจากภาพต้นฉบับที่เราอัปโหลดขึ้นไปนั่นแหละ อ่ะ ปิดในส่วนตรงนี้ ทีนี้ผมจะใช้อ่าแบบเดิมเลยนะ แต่ขอปรับนิดนึง คือไปเปลี่ยน prompt นิดนึง เปลี่ยนเป็น Martial Art อ่า Warrior นะครับ อ่ะ เราใส่เข้าไป แล้วก็คลิกเมาส์ตรง image reference เหมือนเดิมครับ image reference แล้วก็เอารูปผมใส่ไปเหมือนเดิมนะ ทีนี้เลื่อนไปทางซ้ายให้สุดเลย ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ใช้ค่าเดิมทั้งหมดนะครับ แต่อันนี้อ่าโอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับว่าถ้าหากว่าเราเลื่อนซ้ายสุด ก็คือให้ห่างไกลจากต้นแบบต้นฉบับห่างไกลจากภาพอ้างอิงเยอะๆแล้ว ลักษณะภาพที่ได้จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมาเลย แน่นอนครับ ภาพก็จะไม่เหมือนผมเลยนะครับ เพราะว่ามันเลื่อนสเกลไปทางซ้ายสุดๆ อะไรทำนองนั้น เพราะฉะนั้นในส่วนของ strength นะครับ เวลาที่เราใช้ตัว image reference เนี่ย ตัว strength มีความหมายนะ ถ้าต้องการให้เหมือนภาพอ้างอิงเลื่อนขวาสุด จากนั้นถ้าถ้าบอกว่าเหมือนน้อยๆหน่อยก็เลื่อนไปทางซ้ายนิดนึง เอาไม่เหมือนเลยเลื่อนซ้ายสุดเลย อะไรทำนองนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นวิธีการใช้ แล้วคุณลองดูนะ หน้าของผมเนี่ยเวลาที่เรา ใช้ ตัว image reference เนี่ยนะครับ คุณก็จะเห็นว่าหน้าก็เป็นหน้าเดิมนั่นแหละ เพราะอ้างอิงจาก อ้างอิงจากต้นฉบับเดิม ภาพภาพต้นฉบับที่เอาไปอ้างอิงเขาก็จะยึดหน้าเดิมๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้คุณสามารถที่จะนำไปประยุกต์นะครับ แล้วก็เอาไปทำในเรื่องราวของการทำนิยาย การทำนิทานอย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น วิธีการทำต่างๆเนี่ยผมกำลังคิดว่าผมจะทำคลิปวิดีโอเพิ่มเติมให้ ถ้าคุณสนใจนะ คุณคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับว่าเอ๊ะอยากจะทำไปไดคัตตัดต่อทำเป็น ตัวละครที่อยู่ในฉากต่างๆ อะไรแบบนี้คุณคอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้าหากว่ามีคนคอมเมนต์เยอะๆ มีความต้องการสูง ผมก็จะทำ คลิปวิดีโอเพิ่มเติมให้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ เรื่องราวของการ ใช้ image reference ใน Piclumen เอ ไอ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามเหมือนเช่นเคยเลย พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ